ซีรีส์เกมโปเกมอนคือจุดเริ่มต้นของการทำช่องจริงจังของผม และเกมโปเกมอนที่ทำให้ผมเริ่มทำช่องจริงๆเนี่ยคือเกม Pokken Tournament DX เชื่อไหมว่าเกมนี้ครับยังอยู่ในใจผมเสมอมา ถึงแม้ว่าปัจจุบันครับไม่ลงแล้วก็ตาม แต่คลิปนี้ครับผมได้ท้าแฟนของผมครับให้มาลองเล่นเกมนี้ดู ว่าเขานั้นจะเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เขามีเซนส์การเล่นเกมต่อสู้ขนาดไหนกัน ด้วยฝีมือการเล่นเกมต่อสู้แทบจะนับหนึ่งยังไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำวันนี้ก็คือจะเป็น arcade ไปเรื่อยๆ เกมง่ายใช่ไหมล่ะ
ง่ายง่ายง่าย
ยังไม่เล่นเลย <laughs> บอกว่าง่าย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นลีกตอนนี้คุณอยู่ระดับ D rank คุณเป็นพวกมือสมัครเล่นอ่ะ
เอ้ยทำไมคนนี้เขาบูลลี่เราอ่ะ
สั่งสอนดีว่า AI ก็ไม่เท่าไหร่หรอก รู้ไหมคุณเลือกตัวละครที่หลายๆคนเลือกกันเยอะมาก
ตัวอะไรอ่ะโพโกโพโกะนะ
อ้าว บาชาโมคุณเลือกเพราะปาจิริสึหรือคุณเลือกเพราะคอยคิง
พอค่อยขิง ไม่มันจะแปลงร่างปะอยากให้มันเป็น
ไม่แปลง คอยคิงที่เป็นแบบตัวเลือกที่ยากอ่ะลองเล่นดูแล้วทุกคุณจะรู้ว่าไอ้ support คอยคิงไม่ทำอะไร เสียงเกมเบาไหม
ไม่ได้ฟังเกมแล้ว
แฟนผมแปลกมาก ตอนเล่นเกมเขาไม่ฟังเสียงเลยเลยเลือก support ก่อน
มาเลย
นี่ยังไม่ได้สอนปุ่มเลยเลยนะไหนเราคำดิ เยโด เยโด best kick ว่ะ มีท่าอื่นไหมเยเค sky uppercut สุดยอดคุณ ทุกคนอย่าใช้ท่านั้นบ่อยขามันจะหักนะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ Heat Wave sky uppercut อุ้ย คุณสามารถแปลง Mega ได้โดยการกดปุ่ม L R พร้อมกันได้นะ อ้าวก็ดูง่ายอยู่เนอะ
อ่ะแค่นี้เหรอ
ใช่ปิกาจูมันอ่อนอ่ะคุณอาจจะไม่เหมาะกับพวก rank D ไงคุณอาจจะต้องไปเจอพวก rank B rank A ผมว่ามันจะตึงนิดนึง คือถ้าทุกท่ามันกดง่ายเกมนี้เพราะว่ามันมีทั้งแบบกดเฉยๆ กดหน้า A ลง A ขึ้น A หลัง A มันมีหมดอ่ะ
นี่เมื่อกี้เรียกน้องมายังไงอ่ะ
คุณกด L
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้มัน cooldown อยู่เห็นไหมด้านซ้าย คุณจะแปลง Mega คุณกดปุ่มอันนี้พร้อมกัน กด L R พร้อมกัน
อ๋ออันนี้คือป้องกันใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วกด L จะเรียก
อ่า
support คุณรู้ไหมว่าไอ้โปโกของคุณเนี่ยมี Mega รู้จัก Mega ไหม
ไม่รู้เออรู้จักว่ามันแปลงร่างแบบขั้นสุดยอด
แย่โดแบกร่างขั้นสุดยอด easy เนอะ ฟุกชิบฟุกจริงๆ เอาจริงๆ พอมานั่งดูแฟนตัวเองเล่นก็รู้สึกว่าเกมมันก็ดูเล่นง่ายนะ เพียงแค่สแปมปุ่ม A อ่ะ หุ้ย เดี๋ยว คุณกดท่านี้ได้ยังไง ผมไม่ได้สอนคุณเลย เมื่อกี้เขากดเปลี่ยนปุ่มด้วยอ่ะ แบบถ้าคุณเตะแล้วคุณชกอีกที อุ้ย high jump kick สุดยอดคุณสุดยอด สายตาโคตรตั้งใจอ่ะ <laughs> สุดท้ายคือคุณยังไม่กด Mega เลยนะ
เมกากดตอนไหน
Mega กดไอ้นี่กด LR พร้อมกันอ่ะมันจะมีเกจเขาเรียก CG เกจถ้ามันเต็มปุ๊บคุณจะแปลง Mega ได้
โอเค
พอคุณแปลงปุ๊บคุณจะกดอีกทีนึงจะปล่อยท่าไม้ตายใหญ่
เกรดอยู่ตรงไหนเรายังไม่ได้เห็นเลย
คุณมองเลือดตัวเองบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้มอง
<laughs> โอบีจะมีเวสกับแฟนเกมนี้ โอ้โห ผมว่ามัน
จะบอกคนละชั้นเหรอ
เอาโคละชั้นใช่คุณผมไม่อยากทำให้ผู้เล่นใหม่ต้องรู้สึกเสียใจตอนนี้เขายังมีกำลังใจเล่นอยู่ไงสิ่งที่ผมไม่ได้สอนมีอยู่2อย่างคือมีท่าจับกับเคาน์เตอร์
ถ้าจับเกลือ
เกมนี้อารมณ์เหมือนเป่ายิงฉุบ จับชนะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ชนะตีตีชนะจับเขายังสับสนกับการกดปุ่มที่ซับซ้อนแค่โฟกัสกับเกมตรงหน้าเนี่ยก็ใช้สมาธิไปทั้งหมดแล้วมันไม่สักหน่อยให้ซุยคุณตีหน่อยดิ <laughs> โอ้ย Heat Wave ด้วยอ่ะงงว่ากดยังไงอยู่ๆท่านี้ไม่ก็โผล่มา ยังไงยังไง เตะสวยเตะสวย อุ้ยปะทะชนะด้วยอ่ะถ้ากดแช่เมื่อกี้จะเป็น3ครั้ง สวยเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวไอ้ท่านี้ผมไม่ได้สอน <laughs> สุดยอด5คนไม่แพ้สักแมตช์
มามา
คุณไม่คิดจะลองตัวอื่นบ้างเหรอเผื่อมันมี support ที่เข้ากับเรา
คือเรายังไม่เรียก support เลยเนี่ยตอนนี้ ยังเรียกไม่ถูกเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ยเคาน์เตอร์เอ้ยทะลุว่ะคุณต้องติดตามผลงานนะติดตามผลงานอย่าเปิดช่องว่างให้มันสวยสวยสวยคุณตามต่ออีกนิดนึง มันมีท่า Brave Bird ด้วยคุณรู้จัก Brave Bird โดไหมตอนนี้เกรดยังไม่เต็มคุณเห็นเกรดนี่ไหม การใส่มาเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
ถ้าเกรดติดปุ๊บคุณกด LR พร้อมกันเลย
โอเคโอเคโอเคมากดกดกดแล้วไหนอะอ๋ออู้
นี่ไง
อะไรเนี่ย
แล้วกดอีกทีนึง อ้าวอดดูถ้าไม่ตายไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไร
ไม่เห็นเท่เลย
ทำไมอะคุณเมกาบาชมอนนี่คือดาวเด่นของเจน3เลยนะ
ไม่น่ารักอะไม่เอาละไม่เรียกเลยได้ปะ
<laughs> นี่ไปเมกาดูไปเมกาดู คุณจะได้สัมผัสถึงพลังที่แท้จริง
แปลง แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่
อุ้ย อู้
นี่แหละคุณใครๆก็ชอบท่านี้กันทั้งนั้นแหละ
อู้ โคตรเท่
ตัวนี้น่ารักปะ
อืม
ทำไมอ่ะ มันเป็นกบที่เก่งที่สุดในโลกโปเกมอนแล้วมันได้อยู่ในเกมนี้กบนินจาเกโคกะยังไม่ได้อยู่คุณคิดว่าไง อุ้ย
อุ้ยเท่มากเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณเตะปัดเหรอ
เออเป็นไง
เหมือนจะโหดนะคุณเหมือนจะโหด โอ้โห แล้วยังไงแล้วยังไง เอ้ย Heat Wave สวยคุณไม่ชอบตัวนี้เหรอ
อืม
น่ารักจะตาย
ไม่
คุณรู้จักทาเคชิไหมในเรื่องโปเกมอน
พระเอกใช่ปะ
<laughs> คุณพระเอกโปเกมอนชื่ออะไรเรื่องโปเกมอนซีรีส์โปเกมอนชื่ออะไร
ซาโตชิ
แล้วทาเคชิคือใคร
ทาเคชิคือใครอ่ะทาเคชิคือใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ยยังไง สวยสวย แหวกว่ายไปตอก โอ้ยโอ้โหกินหมัดชนกันด้วยคุณ
หรอ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้
โคตรเท่
อนาคตจะพาคุณเอเล่นโปเกมอนแชมเปี้ยนไหมครับพาครับพาอยู่ผมจะพาเขาเริ่มเล่นโปเกมอนแชมเปี้ยนแต่ตั้งแต่ศูนย์ยัน เกือบจะเล่นเป็น
ฝันไปเถอะ
ฝันไปเถอะ ต่อไป ต่อเข้าไป เย้เบฟเบิร์ด คุณกดท่าตะกี้แล้วคุณชาร์จเต็มที่ดิมันเท่มาก
ชาร์จยังไงเอ่ย
ก็กด A แช่ไง
โอเค
Perfect Kill สวยมากคุณสวยมากสกายพัดนัวแล้วคุณลองกดหลังกดหลังกดหลังแล้วกด A ดู
กดหลังคือ
นี่ไงเอกเขาเรียกว่าหลัง
อ๋อ
ใช่ เริ่มกดเล่นแล้วผู้เล่นพรสวรรค์เหรอครับผมเริ่มอยากเล่นบ้างเองแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
คันไม้คันมือ
อืม ไม่อยากเจอตัวนี้
<laughs> Let's go let's go คุณคิดว่าเกมนี้มันเล่นง่ายไหมถามจริง
อืมง่ายเกินอ่ะอืม
เรียบร้อยจ้า
ก็ไม่ได้ perfect นะ
อ้าว ว้าว perfect
นี่มันต้อง perfect แบบนี้ค่ะ
อ๋อครับครับครับผู้เล่นพรสวรรค์รอลุ้นว่าตอนเขาเจอพวก Shadow Mewtwo เขาจะทำยังไงนี่คุณชนะอันนี้คุณอัพแล้วนะ เยี่ยมเยี่ยมต่อต่อต่อ อ้าวเอ้ย <laughs> เมื่อกี้โอ้โหบ่งเหรอ เอ้ย คุณได้เข้ารอบ top 4 แล้วนะ เนี่ยตอนไปแข่งก็อย่างนี้ด้วยนะ top 4 top 8 top 4 แล้วก็ซ้อนรางวัลแล้วก็เป็นแชมเปี้ยน ตอนนี้คุณกำลังเก็บ win rate นะ เหมือนคุณกำลังว่าความประมาณสัก100 คดีอ่ะตอนนี้คุณชนะมา100 คดีแล้วอ่ะ คุณยังไม่เคยแพ้ใครอ่ะ
เพราะเราคือทนาย1,000 วอน
แย่เด้ ทนายพันวอนว่ะเอกเห็นจ้าจ้าน่าจะปลื้มเอกเล่นนะเกมเนี้ย แต่เขาเล่นไม่ไหว
ก็พี่เอกเขาแก่แล้ว
<laughs> อย่าทิ้งระยะการเป็นนักสู้เข้าประชิดคุณ เปิดก่อนได้เปรียบเสมอ จับไม่โดน <laughs> เกือบดีแล้วแต่แค่กระโดดแค่นั้นแหละ เฮ้ยโอ้ย เน้นๆไปลุยต่อลุยต่อ ยังไงยังไงโอ้โหมันจะกระโดดด้วยสกายพัดดักเอาไว้ยินดีด้วยนะคุณได้เข้าสู่ ดินแดนที่คุณไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้ว promotion test คุณนี่ up rank up rank ตอนนี้คุณชนะทัวร์นาเมนต์แล้ว
คืออะไรอ่ะ อุ้ยชากี้มา
ชักกี้ก็มาว่ะ นี่เขาระดับแบบลีกเลยนะคุณ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
ดูดู จะขนาดไหนวะเนี่ย อุ้ยชนมาเอาว่ะหมัดชนหมัดอ้าวจับสวย เตะเข้าไป ไงดักรอดักรอดักรอ มันหนีอ่ะ โอ้ทาวิสคุมการไม่ได้ดีดีวะ เตะรัวสวยเบเบิร์ดโอ้ย ลุกขึ้นมา งัดทุบโอ้โห นี่ก็เตะดักไว้เลยอ่ะ กาเบียไม่โชว์อะไรเลยอ่ะคุณผมผิดหวังทาวิสมากเลยอ่ะเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง จับอ๋อ เอาล่ะคุณตอนนี้เที่ยงคืนแล้วผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะสมแล้วที่เป็นผู้เล่นพรสวรรค์ผมเป็นเพียงแค่ผู้เล่นพรแสวงไงคุณ
มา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 
มาเจอผมเหรอ
เออมาเจอมาเจอ
แย่โต
มาเจอเลยกดอะไรอ่ะกดเอแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ฮะเฉยๆเป็น cutscene เฉย เหมือนให้บอกว่ามันเจอ นี่ดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดเอ้ยแบบโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดดิจิมอนเฉยเลย <laughs> เฮ้ยคุณโคตรเท่คุณ
กดข้ามเลยได้ปะ
ไม่ได้ดูก่อนดูความเท่เขาก่อน
skip เลยได้ไหม
เฮ้ยคุณสู้ดีป่ะใช่ป่ะคุณเจอมิวทู สู้สู้คุณสู้สู้สู้ มันโหดมากคุณมันโหดมาก boss fight นี่ boss fight คุณแพ้คือ game over เลยอะ
จริงเหรอ
จริงจริงคุณมันตีทีแบบกระอักเลือดจาก600เหลือ100เดียวอะ เอาแล้วคุณ เลือดมันเป็นพันเลยนะคุณ2 เท่าของเราอะ เอ้ย มิวทูทำอะไรสักอย่างสิวะขายซะเยอะเลย <laughs> ไง โอ้โหมันท่ามันช้าจังอะ เคาน์เตอร์สวยดูนี่มือใหม่จะทำมิวทูได้หรือไม่ โอ้โห คุณเอฟี่เพิ่มเลือดด้วยนะ กด L กด L กด L เพิ่มเลือด นะ คุณไปไม่ใกล้นะ คุณสู้แค่แมตช์เดียวนะไม่มี2แมตช์มีแมตช์เดียวเท่านั้นนะ เอาวะต้องใส่สุดว่ะ <laughs> แปลปุ๊บกดเลยไม่โดนคุณไม่โดน อดทนไว้คุณแข็งใจไว้ อีกนิดเดียวมันแปลเมกาแล้วคุณ คุณระวัง <laughs> โอ้ย โอ้โหเขาบอต่อเนื่องสวยงาม โอ้ย ไม่คุณเหลือ47เรียบร้อย <laughs> คุณยังอ่อนซ้อมนะคุณ
ไปปิดไลฟ์จบพอ
นี่เท่จริงคุณนี่แค่มิวทูนะคุณถ้าเกิดผมมาครับมิวทูจะขนาดไหนไม่ไรไม่ร้องไม่ร้องคุณทุกคนตู้แพ้หมดไม่เป็นไร
อีกรอบได้ปะอย่าเจอมิวทูอีกรอบ
<laughs> ไม่รู้มันจะมาอีกเปล่าผมจะไม่ได้แล้วอะอะไรโอวีทำลายสมาธิไม่นับ <laughs> ไม่จริงพอใจยัง
จริงค่ะจริง พอแล้วเหนื่อยอ่ะยากเกิน
เนี่ยพอแล้ว เนี่ยเขาพอแล้วเขาพอแล้วเขาหายซ่าแล้วตอนเนี้ยอยากเล่นโปเกมอน
โอ้ยดูดิมือสั่นเลยอะ
ผมก็ ฮะจริงเหรอเนี่ยมือพองป่ะ
ไม่พองดอกมือสั่น
ปกติเล่นเกมต่อสู้มันจะมีมือพองเป็นเรื่องปกติ
โหดเกินอ่ะ
อะไรนะปิดตาข้างนึงเหรอ
เออแน่จริง
อะ
เล่นมือข้างเดียวได้ปะ
เดี๋ยวผมไม่มองจอแล้วผมเล่นเลยเอาไหมดูเงื่อนไขน่าสนใจใช่ไหม อ่ะกดเลยกดเลยอ่ะ เล่นแบบไม่มองจออ่ะผมไม่รู้ตัวอะไรด้วยอ่ะ ให้มารู้ไป
อุ้ยถ้าคุณชนะคุณต้องบูลลี่แน่เลยอ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้
อ่ะกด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 เลือก
ตัวอะไรวะ นี่กูโดนตีอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันคือตัวอะไรวะ ทำไมมันท่าพุ่งอย่างเงี้ย ไม่รู้เลือดตัวเองเหลืออะไรด้วย คุณกำลังได้เปรียบอยู่ป่ะ
ไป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 
แบบอะไรวะบอกสิ
เฮ้ยทำไมคุณเก่งเกินอ่ะ
ผมแค่ฟังเสียงมาเป็นเสียงไก่ที่แบบตีแล้วมันตีไม่เสร็จอะ เสียงวะ
เก่งเกิน
อันนี้เป็นผมตีชนะแล้วเหรอ
ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ทำไมเราเรียก support ไม่ได้อ่ะ
กดปุ่ม L คุณแต่บางที support มันยังไม่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราทำอะไรอ่ะ
อันนี้ตีแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราทำอะไรไปอ่ะ
มันชนกันสินะ ตัวอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะคุณจะวะ เฮีย อ๋อกิ้งก้า
โคตรเท่ อืม
อะไรวะนี่แพ้เหรอ
ดูนะนะ ดูนะดูนะมันต้องแบบมองใกล้ๆอ้า
วะ โอ๊ยน่าเสียตีเลย
ทำไมคุณชนะ
เลือดป่ะ
เราเลือดเหลียวกว่านะ
มันนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดของแม็กเคพี่
โอ้แย่ แย่ด่ะ
เครียดเหรอมันตึงเหรอ พอแล้วแฟนผมเขาได้หลังรีเรียบร้อยแล้ว
เสียงดูดีใจมากเออจริง
ดีใจดิคือพอมาเข้าเฟสปุ๊บไม่รู้อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเจอกันครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย